สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อนล่ะครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่ชายก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศของชลประทานห้วยชักแล่นครับผม ก็อยู่ในเขตของพื้นที่ตำบลหนองห้าง อำเภอม่วง 30 นี่แหละครับ นี่ครับ กินเนื้อที่ก็ประมาณ 200 กว่าไร่พุ้นละครับผม ส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นด้านหน้าสันฝายเนาะครับผม เลยลงไปพุ้นก็สิเป็นลำเซบาย เป็นลำเซบายไหลลงแม่น้ำมูลพุ้นละครับ ไหลลงไปร่วมกันอยู่แม่น้ำมูลครับ บริเวณนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีน้ำแก่งน้ำท่วมนี่ครับ หม่องที่ผมยืนอยู่นี่ก็ โอ้ น้ำก็สิอยู่ประมาณ 2 เมตรพุ้นละครับผม 2 เมตรหรือ 3 เมตรพุ้นละ มันก็สิท่วมไปเบิดเนาะครับ ส่วนฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นโนนสวนบักพริกเขาเจ้าเพิ่นปลูกบักพริก บ้านผมยามนี้เขาเจ้านิยมปลูกพริกครับผม ก็พากันไปเก็บบักพริก ช่วงนี้ไปหาเก็บบักพริกรับจ้างครับ นี่ครับ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเรือลงมาหาปลาครับผม บริเวณนี้เขาเจ้าก็สิมาใส่มองนะครับ ใส่มองใส่ด่าง มาหาปลา ตรงจุดนี้หม่องยืนอยู่นี่ แต่กี้พ่อใหญ่ชายก็เคยมาลงเบ็ดครับผม เป็นเหยื่อหน้าดินนั่นล่ะ ลงตะกร้อล่ะครับผม ก็เป็นพวกปลายี่สก ปลายี่สกใหญ่ เป็นพวกปลาโจก ปลาอีหยังแน่ล่ะครับ ที่มันเข้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันลงบ่ได้ครับผม เพราะว่าเขาเจ้าใส่มองเต็มไปเบิด พ่อใหญ่ชายก็เลิก บ่ได้มาลงเบ็ดโดนเนาะครับ บ่มีโอกาสได้มาลง เพราะว่าถ้ามาก็มาเป็นมื้อเนาะครับ ใช้เวลาเบิดมื้อในการลงเบ็ด ยายลาวก็บ่อยากให้มาปานใด ยายแป้ง มาแล้วมันเสียมื้อเสียเว็นไปเลยนะครับผม หางเทื่อก็บ่ได้ปลา หางเทื่อก็ได้ ได้มันก็บ่ปานใดครับ ก็เลยบ่ได้มา พุ้นนะครับผม พี่น้อง นกเป็ดบักหลายเลยครับผม เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ลอยอยู่พุ้นประมาณ 100 กว่าแล้วครับผม เฉพาะส่วนที่ลอยอยู่ในน้ำเด้ครับ แถวนี้มันเป็นเขตนี้เขาเอิ้นพื้นที่อนุรักษ์เนาะครับ เขาห้ามล่านกเป็ดครับ บ่ให้ล่า ห้ามล่าทุกชนิด บ่ให้ยิง บ่ให้ห่างด่าง บ่ให้อิหยังก็ตาม มันก็เลยมาออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่ มันก็เลยเผยแพร่ไปครับผม พุ้นครับ มื้อนี้เรือหาปลาเพิ่นก็บ่ได้ลงมาดอก เพราะว่ามันล่ม มันล่มเขาเจ้าเลยบ่ใส่มองครับ คิดว่ามื้อใดถ้าลมนิ่งๆ พ่อใหญ่ชายก็สิได้ลงมาอยู่ครับ ได้ลงมาหาปลาอยู่ ก็สิมาใส่นำเพิ่นอยู่ครับ นี่แหละครับ เป็น พื้นที่ทำมาหากินนั่นแหละครับผม ยามแล้งพี่น้องเพิ่นก็มาหาอยากหากินอยู่นี่ พี่น้องจากหลายพื้นที่ในเขตอำเภอม่วง เพิ่นก็มาหาอยากหากินอยู่นี่แหละครับ ตึกแหแหน่ ใส่มองแหน่ หรืออิหยังก็ตามล่ะครับ นี่ครับ บ่หวงบ่ห้าม ว่าแต่อย่ามาหาเฮ็ดแบบอิหยังเกาะเขาเอิ้น มาหาช็อต หาใช้ไฟ หาใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับผม ถ้าแบบนั้นเพิ่นก็ห้าม ห้ามทุกพื้นที่ละ ถ้าสิหากินแบบนั้นเนาะครับ นี่ครับ พ่อใหญ่ชายก็บ่ได้ไปไสมื้อนี้ บ่ได้มีคลิปลงเนาะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของชลประทานห้วยสักแล่นครับผม ชลประทานห้วยสักแล่นในเขตพื้นที่ อบต. หนองฮางครับ นี่แหละครับ บรรยากาศงามๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ชายก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งส่ำนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อนครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ